ไอพี่กว่านะ มึงอะไรมึงเป็น มึงเป็นไอ้อาม
สวัสดีครับอยู่กับรายการโอฮาน่าบ้าพลัง อ่ะอยู่ในช่วงบอร์ดเกมนะครับวันนี้เราอยู่กับเกมชีสหนูอยู่ไหน อ่ะทุกคนรู้กติกามาแล้วเมื่อกี้เราซ้อมมาแล้วแต่ว่าคนดูยังไม่รู้กติกานะเดี๋ยวไปดูกติกาก่อนครับ
กติกา Cheese Thief ชีสหนูอยู่ไหน โดยการเล่นแต่ละรอบทุกคนจะต้องจับการ์ดขึ้นมา1ใบ ซึ่งจะมีการ์ดหนูผู้หิวโหยทั้งหมด 6 ใบ และจะมีแค่1คนที่จะจับได้การ์ดหนูตัวจี๊ดหลังจากที่จับการ์ดเสร็จหนูทุกตัวต้องกำหนดเวลาตื่นด้วยการเขย่าลูกเต๋า ซึ่งหน้าลูกเต๋าคือเวลาตื่นของหนูตัวนั้นๆ เมื่อเกมเริ่มหนูแต่ละตัวจะถูกปลุกตามเวลาของหน้าลูกเต๋าที่ตัวเองเขย่าได้ และหนูตัวจี๊ดมีหน้าที่หยิบชีสไปซ่อน และจะต้องไม่ให้หนูตัวอื่นจับได้ ส่วนหนูผู้หิวโหยจะมีหน้าที่ตามเงื่อนไขดังนี้ 1. ตื่นคนเดียวสามารถเปิดดูหน้าเต๋าดูเวลาตื่นของหนูตัวอื่นได้ 1 ตัว 2. ตื่นพร้อมคนอื่นต้องช่วยกันสังเกตว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลง เพื่อใช้เป็นเบาะแสในการจับหนูตัวจี๊ดให้ได้ แต่หนูตัวจี๊ดนั้นจะมีสิทธิ์เลือกหนูผู้หิวโหยมาเป็นลูกสมุนได้ 2 ตัว เมื่อถึงตอนเช้าหนูทุกตัวจะถูกปลุกให้ตื่น และจะพูดคุยกันเพื่อตามล่าหาหนูตัวจี๊ดด้วยการโหวตถ้าโหวตถูกหนูผู้หิวโหยทั้ง 4 ตัวที่เหลืออยู่ จะเป็นผู้ชนะได้รับไปเลยคนละ 1 คะแนน แต่ถ้าโหวตผิดหนูตัวจี๊ดจะได้รับไปเลย 2 คะแนน และลูกสมุนจะได้รับไปเลยคนละ 1 คะแนน และเป็นฝ่ายชนะไปเลย
อันนี้เดี๋ยวกลับมาแล้วทำ มานะมานะบุ๊กให้สัญญาบุ๊ก
โอเคมาพร้อมครับ3 2 1
เฮ้ย
เฮ้ยนึกว่าโดนหลอกกันแล้ว
ไม่หลอกกันนะ
ไม่หลอกไม่หลอก
ไม่หลอกกันนะ
โอเคมาเดี๋ยวแจกอุปกรณ์ก่อนคร่าวๆนะทุกคนจะต้องมีลูกเต๋าอยู่ในแก้วคนละหนึ่งลูกครับ
ครับผม
ครับเดี๋ยวผมจะเริ่มแจกโลแล้วนะทุกคนอ่ะเลือกโลกันได้เลย
ไปนี้เลยแล้วกัน
อ่ะเจมส์ว่าไงครับ
โอเคค่ะทุกคนหลับตาก่อน
เฮ้ยเหยาเต๋าก่อนเปล่า
เออเหยาเต๋าก่อนดิเหยาเต๋าเช็คเต๋า
เหยาเต๋าก่อนเหยาเต๋ารู้จักเหยาเต๋าเปล่า
เหยาเต๋าก่อนผมต้องนอนด้วยครับคุณ
เฮ้ยชักรำคาญแล้วกู อันนี้ดูเต๋าตัวเองได้เลยฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหไอ้นี่ก็ลุ้นเกิน
อย่าเอาอาชีพเก่ามาเล่นอันนี้เกมหนู
บอลมันบอแม่นไฮโลตัว
โอเคค่ะทุกคนหลับตาค่ะ ต่อไปนะคะ ช่วงเวลาตีหนึ่งลืมตาค่ะ
อย่าปั่นที่ขอร้อง
คนเป็นตีหนึ่งคนตีหนึ่งเป็นภูมิแพ้อะไรเหี้ย
ตีสองลืมตาค่ะ
อะไรเล่น werewolf อยู่เหรอ
ตีสามลืมตาค่ะ
อ้าวมึงเป็นเหรออ้าวโอเค
ไอ้เหี้ยรู้อย่างปั่นเลย
ตีสามหลับตาค่ะตีสี่ลืมตาค่ะ
อุ้ยไอ้บิ๊กหาว
ไอ้อู้หาวจริง
ไอ้อู้หาว
ไอ้อามึงรู้เหรอวะมึงลืมตา
ตีสี่หลับตานะคะตีห้าลืมตาค่ะ ตีห้าหลับตาค่ะ
กูว่าหายตอนนี้แหละ
6 โมงลืมตาค่ะ6 โมงหลับตาค่ะ ให้จอมโจรหนูเลือกลูกสมุน2 คนค่ะ โอเคค่ะลูกสมุนลืมตามาดูกันค่ะ ลูกสมุนหลับตาค่ะโอเคค่ะทุกคนลืมตาได้ค่ะ
ตีหนึ่งยังอยู่ครับ
ตีใครมีใครตีสองป่ะ
ตีสองมีไหม
ตีสาม
ไม่มี
ยังอยู่เปล่า
ตีสามมีใครตื่นไหมเนี่ยตีสี่
ผมครับคนเดียว
มีชีสป่ะ
ได้ดูใครเปล่า
เปิดดูใครเปิดดูใคร
หายมึงไงมึงตีห้า
นึกว่าง่วงตีอะไรนะ
ตีสี่คนเดียว
แล้วชีสอยู่ป่ะ
หายแล้ว
เป็นเรื่องแล้ว
ตีสี่ลืมตาค่ะ
ตีสามไม่มีเหรอ
ตีหนึ่ง ไอพวกตีต้น
ไอ้ตีสามบอกมา แป๊บนึงกูแสดงความบริสุทธิ์ตัวเองก่อนนะกู6 โมงเช้าเปิดดูไออาร์มตีห้า
เหมือนกัน
มึงตีสี่ใช่ไหม
ไอตีสี่
ตีสี่
หายแล้ว
แสดงว่าหายแต่ตีสี่ตีสี่ตีสาม
ตีสองไม่มีตีสามไม่มีแล้วข้าม
ตีสามมึงไง
กูตีสี่
เอ้าก็มึงคนเดียวดิ
หายที่มึงไง
แป๊บนึงสบายหน่อยบิ๊กตีเลยนะ
ตีหนึ่งตีหนึ่งยังอยู่
วางอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยเนี่ยไอ้เหี้ยแต่พอมาถึงไอ้ดิวถ้าเขาหยิบตั้งแต่ตีหนึ่งเหรอล่ะ
ว่าเฮีย
แล้วสมอนก็สะกิดให้บิ๊กเป็นลูกสมุนแล้ว
ถือว่าเป็นขยะหนูกินขยะ
ตีหนึ่งยังอยู่ไหมบิ๊ก
ยังอยู่
จับมือ
ใช่
นั่นไงจับ
เฮ้ยปกติบิ๊กเป็นคนไม่พูดเยอะขนาดนี้นะ
ผมกำลังตามหาโจรอยู่ไง
ตามหาโจร
แต่ว่ามึงให้โจรมึงคือสมุนมึงไม่ใช่โจรดูจากทรงแล้ว
ไอ้บิ๊กได้เป็นสมุน
ไม่ใช่สมุนผมเป็นสบู่ไม่ใช่สมุนผมเป็นสบู่
เฮ้ยนี่เอาแม่ง
เอาแม่งเลย
กูว่าใช่กูว่าสบอน
จะดูไหมล่ะ
มันลืมตามมาสองคนปึ๊บไอ้นี่เอาปุ๊บมันเลิกไอ้บิ๊ก
มึงกำลังทำให้เราพ่ายแพ้
ผมว่าพี่ดิว
ไอ้บิ๊กไอ้ดิวมันตาใสอยู่นะ
กับแพ้ มึงอยากแพ้มึงโทษกูมึงอยากแพ้มึงโทษกู
ใจเย็นใจเย็น
ไม่ใช่สภา
มึงใจเย็นเกมแรกอยู่เลยเพื่อน
เอาหมดแล้วล่ะ
เอาหมดเลย
กูไอ้ดิว
ไม่ใช่
กูเชื่อใจกูดิวะ
เอา
แล้วแต่มึงแล้วแต่มึง
คำตอบสุดท้ายนะคะพี่ดิว
เฉลยตัวตนของตัวเองออกมาครับ
เฮีย มึงเหรอรัตทุย มึงเหรอรัตทุยมึงหรือเปล่าไอ้สัตว์ไม่ใช่ผมเป็นสมุน
ไม่น่าละไอ้โหดกู
แล้วใครเป็น
ชีสอยู่นี่ เฮ้ยแล้วมันหายไปตอนดิวได้ไงวะ
ประเด็นคือพี่ดิวว่าตื่นตีสี่มันยังไม่หาย
แต่ดิวมั่ว
ไอ้ดิวมั่ว
ควายเลยเฮีย
กูดูแต่ของมึง
ไม่ดูชีส
โอ้ยเหี้ย เริ่มมาต้องดูชีสก่อน
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยข้อมูลสำคัญ
กูโล่งใจเลยเอ้ยตีสี่มันหายได้ไงวะ
ตีสี่ก็กูเห็นตีห้ากันหยิบไปตีห้า
กู
โดนโทษกระจุยกระจายหมดเลยเฮียตื่นมาตีสี่คนเดียวเสือกไม่รู้เฮียอะไรเลย
บทลงโทษดิบทลงโทษให้กับคนแพ้
แพ้มาเลยเดี๋ยวเราจะเป็นการรวมคะแนนดิแล้วเรา
โอเค ตอนนี้สรุปคะแนนคือพี่ป้องได้ไป2คะแนนครับแล้วก็พี่อุ๊ดกับพี่อาร์มได้อีกคนละ1คะแนนนะฮะ ครับยังเดี๋ยวที่ไอ้รีบ
เร็ว
ไม่เดี๋ยวก่อนจะเล่นก่อนจะอะไรอยากจะบอกไว้ให้แบบให้ขึ้นใจเลยว่าดูชีตด้วยนะ
ครับ ควรจะดูเขาว่าตื่นตีอะไรเฮีย
ดูนะ
อ้าวดูละ
นอนเร็ววันนี้นอนเร็ว
ตื่นเช้าดิตื่นเร็ว
โอเคค่ะทุกคนลืมตาทุกคนหลับตาค่ะ
แม่งเปิดมาลืมตาเลย
ช่วงเวลาตีหนึ่งลืมตาค่ะ
อ้าวสวัสดีสวัสดี
ช่วงเวลาตีหนึ่งหลับตาค่ะ
เสียงใครดูดขี้ฟันวะ
ช่วงเวลาตีสองลืมตาค่ะ
หายไปแล้วกูดูทรงแล้ว
กูตีสองเอาไปแล้วไอ้เหี้ย
ช่วงเวลาตีสองหลับตาค่ะ
ขยันศึกษาเรื่อง
ช่วงเวลาตีสามลืมตาค่ะ
รู้เสียง
ช่วงเวลาตีสามหลับตาค่ะช่วงเวลาตีสี่ลืมตาค่ะ
ตื่นมาขี้เหรอ ตีสี่นอนตีสี่นอน
ตีสี่นานตีสี่นาน
คนเดียวเลยเหรอคนเดียวเลยเหรอ
เงียบเลย
ช่วงเวลาตีสี่หลับตาค่ะช่วงเวลาตีห้าลืมตาค่ะ
นานนานอีกแล้วตีห้านานแล้ว
เรื่องดี
ช่วงเวลาตาห้าหลับตา
ตาห้า
เรือตาห้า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 
ช่วงเวลา6 โมงลืมตาค่ะ
มีใครตื่นหรอกเหี้ยเช้าเกิน
เหม็นฟัน
ช่วงเวลา6 โมงหลับตาค่ะจอมโจรหนูลืมตาค่ะเลือกลูกสมุนค่ะ ลูกสมุนลืมตาค่ะ ทุกคนลืมตาค่ะ
กูขอถามดิวก่อนได้ไหมว่าชีสหายไปหรือยังตอนนี้ ดิวตื่นตีอะไร
ตื่นตีสี่ตื่นตีสี่
โอ้ยเดี๋ยวเชื่อเลยตื่นเช้าตื่นเช้า
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ชีสปะเนี่ยเมื่อกี้ชีสหรือเปล่า
กูลืมดูชีสอีกแล้ว
หายไปยัง
กูตื่นตีสี่คนเดียว
หายไหม
หายยัง
โอ้
กูลืมกูชอบลืมดูชีสอ่ะ
มาดูใคร
มาดูพี่มีน
พี่มีนได้อะไร
ตีสอง
ตีสองชิดอยู่ป่ะ
ตีสองชีสยังอยู่
อยู่ผมตีสองกันครับ
ตีสองครับ
พอแน่พอดีไหม
ตีอะไรนะ
มันจะอยู่ได้ยังไง
ใครอยากได้คะแนนให้ตามกูมานี่ มันพอดีทุกอย่าง
ลงตัวแล้วทำไมมันเห็นด้วย
มึงทำไมมันอยู่สองคนวะ
อะไรเนี่ย
ถามมา
เขามีหนึ่งโจรหนึ่งหัวหน้าและสองสมุน
มันไม่เสมอไป
คู่หูด้วย
เอาให้ถูกเอาให้ถูกชี้หัวหน้าให้ถูก
เดี๋ยวก่อนนะมึงตีอะไรนะตีห้า
ผมตีสองครับ
เฮ้ย เขาตีกูได้ไง
ตีสองไม่เห็นมึงเลย
เขาตีกูได้ไง
กูตีสองไม่เห็นมึงเลย
ตีสองอยู่เปล่า
นี่พี่สมรฟังผม ตีสองนะตื่นมานะ
มีกู
อะไรนะมาแล้วหนึ่งแล้วพี่
มีกูด้วยมีกูด้วยตอนที่สองจริง
มีสอง
ใครอีก
สองคนที่เผยตัวออกมาแล้วสมุนอันนี้สมุน
สมุนมันแย่หมายว่าความว่ากูเป็นโจรนี้ ไม่ก็กูพูดว่าตื่นที่สองสามคน กูพูดตั้งแต่แรกเลย
ตีสองอะไร
เอาผมตื่นคนเดียว ผมบ้า
ตื่นคนเดียวเปิดดูใคร
ผมบ้า
เปิดดูใคร
เนี่ยคนนี้หยิบแล้วเนี่ยสมุนเนี่ย
โอเคครับโอเค
เชื่อกูจริงจริง confirm confirm เลย
จบแล้วจบแล้ว
โหวตเลยดีกว่าโหวตเลยดีกว่า
โหวตเลยเลือกมาจิ้มมา
เอาแบบตัวใหญ่เลย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่เลย
ตัวหัวใจเลยนะ ผมเห็นตอน
โอเคค่ะพี่มินเผยตัว
แป๊บนึงนะแล้วเป็นเฮียแล้วมันเขย่าสองกันเยอะแยะ
ใช่อะไรที่เขาพูดความจริงแม่งพูดดังด้วย
ใส่สุดใส่สุดใส่สุดแจงรายงานคนครบอ่ะ
เอาซะไม่กล้าโกหกเลย
แม่งใส่สุดเลย
หนูจิ๋วได้คะแนนไปค่ะคนละหนึ่งคะแนนนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมสมมติว่าผู้พี่สามารถโกหกเวลาตัวเองได้นะคะ
อ๋อเหรอ
แบบว่าหลอกได้คนที่เป็นจอมโจรสามารถหลอกได้ว่าตัวเอง
อ๋อหลอกได้หลอกได้โอ้โห
ก็นึกว่าต้องบอกความจริง
โอ้โหถ้าไม่งั้น6 โมงเลยดีกว่า
รอบที่3นะครับเลือกได้เลยเลือกได้เลยใครอยากเลือกเลือกเลย
ก่อนหลับตามีใครอยากจะกำชับพี่ดิว
เดี๋ยวดูชีสด้วยไอ้เหี้ยมึงต้องดูด้วยนะไอ้สัตว์
ผม
ตอนนี้ผมจะตั้งใจ
จะหันลูกศรทำเลย
ได้
นี้ไม่ชัดป่ะกูตั้งสามเหลี่ยมไม่ได้
โอเคโอเค
โอเคค่ะทุกคนหลับตานะคะโอเคค่ะช่วงเวลาตีหนึ่งลืมตาค่ะ
ใครกันนะ
ตื่นเร็วซะด้วย
ช่วงเวลาตีสองลืมตาค่ะ ช่วงเวลาตี 3ลืมตาค่ะ ช่วงเวลาตี 3หลับตาค่ะช่วงเวลาตี 4ลืมตาค่ะช่วงเวลาตี 5ลืมตาค่ะ ช่วงเวลาตี 5หลับตาช่วงเวลา6 โมงลืมตาค่ะ เวลา6 โมงหลับตาค่ะจอมโจรหนู เลือกลูกสมุนค่ะ ค่ะจอมโจรหนูหลับตานะคะลูกสมุนลืมตาขึ้นมาดูกันค่ะ ทุกคน ลืมตาค่ะ
โปร่งๆเลยกูขาวดำอีกแล้วไอ้เหี้ย
รอบนี้กูว่ายากกว่าเดิม
ขอพูดความจริงตี 2ชีสยังอยู่ครับ
เฮ้ยออกตัวแรงยังวะ
ไม่เอาต้องออกตัวแรงแหละไม่เคยดูชีสเลยไอ้เหี้ยกูตื่นมาตี 3ชีสไม่อยู่แล้ว
ตี 2อยู่
อ้าวตี 2ยังอยู่ได้ไง
ตี 2ชีสอยู่ผมตื่นคนเดียวผมเช็คพี่ป้องพี่ป้อง6 โมงเช้า
ตี 3ไม่น่าเป็นห่วงสุดแล้ว
ไอ้เหี้ยกูสองคน
แล้วใครคนหยิบไปชีสอ่ะ
ไม่มี
อ้าวกูไอ้เหี้ยมันไม่อยู่แล้ว
ตี 2แหวตี 2อยู่ตี 2อยู่ผมมั่นใจ
ถ้าเกิดตี 2กูเชื่อมันเพราะว่ากูว่ามันโดนสองเกมที่แล้วมาแบบว่า
รวนแล้ว
เชี่ยวชาญ
แล้วมึงตื่นตีไหน
ตี 5
แล้วตี 5ตื่นคนเดียวเหรอ
อยู่แล้ว
คนเดียว
คนเดียวแล้วมึงดูใคร
ดูเขาตี 3
แล้วมีใครตื่น
ก็บอกตื่น6 โมงคนเดียวครับ
ก็ตี 3ก็ตี 3ก็ตัวไอ้บิ๊กแล้วมึงเคยใครหยิบไปสองคนนี้แหละ
เขาโบยผมเขานั่นแหละ
อ่ะค้นตัวกูเลยอ่ะค้นตัวกูเลย
ได้เหรอ
เดี๋ยว เกมมันไม่ได้การค้นตัวไอ้เหี้ย
เมื่อกี้ตอนที่ลืมตาสปอนยังอยู่อย่างนี้กับพี่มีสองคนแต่บิ๊กถอดไปแล้วอาจจะโดนสะกิด
เอ้ยคนแรกอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ป่ะสะกิดปุ๊บแล้วก็
คนแรกอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ป่ะสะกิดปุ๊บแล้วก็กูเป็น
ไม่คุณลืมตาช้าหรือเปล่าผมก็
เห็นความแตกต่างไหมเสียงอ่อยชิบหายเลย
เอาจริงเถียงสุดไปแล้ว
ตามเมื่อกี้โอ้โหไอ้คอไม่ได้
สองคนนี้เผยตัวมาแล้ว สมุนอันนี้สมุน
กูว่าเนี่ยฝั่งนี้อาจจะเป็นหัวหน้าใช่
มาเจอไอ้นี่มันเลือกไอ้นี่
ใช่แล้วลูกน้องอีกคนนึงอ่ะไม่ได้เลือก
เถียง
นี่ลูกน้องมาอีกคนนึง
ไม่ใช่
กูว่าสองคนนี้แหละ
ไอ้ว่าไอ้บิ๊กเป็นหัวหน้า
ตอนเถียงไม่สุดไอ้บิ๊กก็เถียงไม่สุดมันนั่งแสง
แล้วผมไม่ใช่โจรเนี่ยผมจะเถียงทำไมคนที่เป็นโจรมันต้องเถียง
ใช่
จังหวะเนี้ยต้อง
คนเนี้ย
คนที่เขามาพูดแบบใส่ข้อมูลให้เราเยอะๆอะ
ไอ้เหี้ยมึงดูดิมึงดูหน้าเรา
หน้าตามันล็อกแรกอยู่แล้ว
เรากำลังช่วยกันจับโจร
คุณนั่นแหละเป็นโจร
ต้องการที่จะชนะหรือเปล่า
เป็นปี
ถ้าเกิดเป็นที่จริงๆอ่ะไอ้ที่เนี่ยเอาสองคนนี้เป็นบริการแสดงว่านี่มันก็พยายามให้เราเลือกสองคนนี้ใครก็ได้ที่
มันเป็นเองอ่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยสุดยอด
กูเก่งขนาดนั้นเลยกูเก่งขนาดนั้นเลย
มันไม่ขนาดนั้น
เฮ้ยแต่มันไม่ได้ครับ
รอบนี้แม่งยากไอ้สัส
โอ้ยเหี้ยกำลังเอาใครอะบอกคนดิ
บอสซาปะ
ไม่รู้ผม
บอสไหนบอสไหน
เลือกบอสไม่รู้
คิดว่าเป็นบอสบิ๊ก
ผมเลือกตัวใหญ่
บิ๊กเหรอ
บอสบิ๊กครับบอสบิ๊ก
มา
โจน
โอเคค่ะพี่บิ๊กโดนโหวตออกนะคะพี่บิ๊ก
กูเต็มข้อ
เหี้ยสบอยนี่
แฮ่ไม่ใช่
1 2 3อีกด้วยเฮีย
โอ้มันเงียบไอ้นี่มันรู้เทคนิคไงมันเลยแบบ
ให้เด็กออกตัวแทน
อ๋อให้เด็กออกตัวแทน
กูกับบิ๊กใส่กันสองคนเลยเนี่ย
กูแล้วกูไปเจอกันมันเก่งมากๆ
ไม่มีเฮียอะไรเลย
สรุปแล้วผมได้2คะแนนแล้วบิ๊กกับสปอนได้คนละ1คะแนนครับ เราจะเล่นกันทั้งหมดกี่เกมเนี่ย
16 ครับ
มึงชอบเกมนี้แหละ
เฮียเป็นพรีเมียร์ลีกเลยเฮีย
ช่วงเวลาตีหนึ่งลืมตาได้ค่ะ ช่วงเวลาตีสองลืมตาค่ะ ช่วงเวลาตีสองหลับตาค่ะ
ใครทนด้วย
ไอ้เหี้ยดังปัก
เฮียเอื้อมก่อนนอนแดกส้มตำเอาไว้สัตว์
ช่วงเวลาตีสามลืมตาค่ะ ช่วงเวลาตีสามหลับตาค่ะช่วงเวลาตีสี่ลืมตาค่ะ
เปิดไม่ได้ครับ
อุ้ย
คนลืมด้วยเสือกอยากจะเปิดอีก
กูรู้เลยใคร
ว่าช่วงเวลานี้แหละ
อยากจะตบแม่งที่ไหน
ช่วงเวลาตีห้าลืมตาค่ะ ช่วงเวลาตีห้าหลับตาค่ะช่วงเวลา6 โมงลืมตาค่ะช่วงเวลา6 โมงหลับตาค่ะค่ะจอมโจรหนูลืมตาค่ะ ลูกสมุนลืมตาลงมาเจอกันค่ะ ลูกสมุนหลับตาค่ะโอเคค่ะทุกคนลืมตาได้ค่ะ
ใครเป็นคนเปิดแก้วตอน
ตีสี่อ่ะ
มึงอีกเหรอ
กูตีสาม
เมื่อกี้
ไอ้ดิวตีสามกับใคร
ผมตีสามกับพี่มีนก็ไอ้บิ๊กครับ
แต่ตีสามกูตื่นมาคือชีสไม่อยู่แล้ว
มีความเป็นไปได้
เอ้ยตื่นตีอะไร
กูตื่นตีสี่
อยู่ไหม
ไม่อยู่ไม่อยู่
ไม่มันหายไปตั้งแต่รอบกูตีสามแล้ว
ใช่
ถ้างั้นใครตีสอง
ใครตีสองนี่ตีสามแม่งเล่นแล้วตีสามฟรีๆเลย
ส่วนกูตีหนึ่งเปิดบิ๊กคือตีสามแสดงว่าตีหนึ่งชีสยังอยู่ตีสองไม่มีตีสามหายตีสามแน่นอน
อ่ะ งั้นกับพวกเรา3คนนี่แหละ มึงก็เลือกให้ถูกแล้วกันเนี่ย1 2 3เนี่ย
เป็นแน่
เป็นแน่แต่ว่ามึงหายเจอแล้วกัน
เป็นบอสโดนกล่าวหาแล้ว
มาครับผมทำตามนายครับ
หาให้เจอแล้วกัน
อ๋อจะดูว่าชีสหล่นแถวนี้ไหมอย่างเงี้ยเหรอ
มีกลิ่นชีสเหรอ
ตานี้แม่งชัดเลยเนี่ยแต่ว่าใครเป็นบอสวะ
ต้องดมกลิ่นให้ได้ว่ะไอ้วุฒิไปคิดว่าใครอ่ะ
กูว่าบิ๊กเหมือนเดิม
กูว่าบิ๊กเงียบแปลกกูว่าบิ๊กเงียบแปลกมึงพูดอะไรนะ บอกว่าบิ๊กเงียบแปลกมึงรู้สมุนเขา
มึงต้องช่วยเขา
เฮ้ยด้วยดิเอ๊ะหรือว่าอาร์มไว้อาร์มจี้นิ้ว
เดียวผมตีสี่ใช่ผมตื่นมาแล้วผมมองอย่างเงี้ยอุ้ยจะเปิดเขาอ่ะอุ้ยผม
อ๋อ ไอ้ที่โดนห้ามมานะ
กูสะดุ้งเลย
ไอ้บิ๊กว่านะ
มึงอะไรมึงเป็น มึงเป็นไอ้อาร์ม
มีรุ่นเกิน
ก็บอกอยู่ว่าตีสามมันเป็นพร้อมเปลี่ยนไปพักตลอดคนนี้
เฮ้ยไอ้บิ๊กเลยดิวะ
เอ้าไม่สงสัยกูบ้างเหรอ
ไม่ใช่นี่
ไม่เป็นซ้ำ
ออกตัวแรงไปหน่อยออกตัวแทนบอสแรงไปหน่อย
ใช่รอบนี้บิ๊กไอ้มินออกตัวแรงไปนิดนึง
บอส บอสในโป้งแคะแคะอยู่อะแค่วะ พูดอะไรกูวะ
ต้องโหวตแล้วต้องโหวตแล้ว
จริงๆตะบอลไอ้บิ๊กไอ้บิ๊กไอ้ดิวไม่ใช่ไอ้มินออกตัวไป
ถ้าเราเพื่อนกันโหวตส่วนมากเราจะได้คะแนนถูกป่ะ
หรือเราจะโหวต2 2
ไม่ได้ดิเดี๋ยวเขาลุมโหวต
เขาก็2เลยดีกว่า
เขาลุมโหวตเอา
3-3ไงรุมโหวตคนเดียวที่เป็นบอส
มึงเห็นไหมเนี่ยสี่คนทันที มึงเห็นไหมเนี่ย
โอเคป่ะสรุปแล้ว
โอเคค่ะพี่บิ๊กเปิดเผยตัวตนค่ะ
I am เฮ้ย
เป็นหนู
ไอ้ดิวเหรอ
ไอ้ดิว
ไอ้ดิวไอ้ดิวอยู่คนนี้
ช่วยมึงลองช่วยคนดีอ่ะ
ยื้อไม่ไหวแล้วต้องเปิดตัวแล้วให้เขาเลือกแบบนี้
ยอมไปเลย
สรุปแล้วนะครับรอบนี้พี่ดิวได้ไป2คะแนนแล้วพี่มีนพี่บิ๊กได้อีกคนละ1คะแนน มารอบสุดท้ายแล้วครับ
สุดท้ายครับ
โอเคค่ะช่วงเวลาตีหนึ่งลืมตาค่ะ ช่วงเวลาตีหนึ่งหลับตาค่ะช่วงเวลาตีสองลืมตาค่ะ ช่วงเวลาตีสามลืมตาค่ะ ช่วงเวลาตีสามหลับตาค่ะ ช่วงเวลาตีสี่ลืมตาค่ะ ช่วงเวลาตีสี่หลับตาค่ะช่วงเวลาตีห้าลืมตาค่ะ ช่วงเวลาตีห้าหลับตาค่ะ6 โมงลืมตาค่ะ6 โมงหลับตาได้ครับจอมโจรลืมตาค่ะ เลือกลูกสมุนค่ะ ลูกสมุนลืมตามาดูกันค่ะ ทุกคนลืมตาได้ค่ะ
ว่างเปล่า
ตีหนึ่งยังอยู่นะครับ
เห็นด้วยครับ
ใครตีสองครับ
ผมตีสอง
อยู่ไหมครับ
ยังอยู่
สบอลอ่ะพวกกูตีสองเปิดชิดยังอยู่ผมตีสาม
พ่อของกูตีหนึ่ง
นั่นแหละกูตื่นมาคนเดียวกูพูดผิดนั่นแหละ
ตีสองเหรอไอ้พวกตีสองเชื่อว่ากูสงสัยมันอยู่แล้ว
ตาสุดท้ายจะโกหกเวลาการแน่เดี๋ยวนี้
ขอแป๊บนึงกูตีสี่กูเปิดอู๊ดไม่ได้สองอู๊ดตีสาม
ตีสามพูดผิดไอ้เหี้ยขึ้นศาลแล้วพูดผิดไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไร
จริงแสดงไอ้อู๊ดอะลูกสมุน
ไอ้อู๊ดตัวพ่อเลย เพราะว่าเหมือนตอนหยิบเชี่ยลมปะทะกูข้างๆเลย
เอาเยอะ
ที่นะใช่ไหมเวลาตีสามถูกไหมแล้วเวลาตีสามไม่พอไอ้เวลาที่เลือกสมุนน่ะไอ้อ้วนเผลอ
ฟังนะกูอ่ะใช้เทคนิคอย่างแรกเลยใช้กูใช้เทคนิคก่อนอย่างแรกก่อนเลยไอ้ขยับตัวนี่แหละเพื่อหาก่อนว่าใครมันจะมาจี้กูแล้วตอนเนี้ยมีอยู่สองคนที่สงสัยมีไอ้มีนกับไอ้ป้องตัดสบอนกับไอ้ดิวออกสับกูนะไอ้อาร์มเนี่ยวิวเนี่ยน่ากลัว
ทำไมที่มี
ใช่
ไอ้อาร์มเป็นลูกสมุนไอ้อู๊ด
มึงตีอะไรนะ
ตีแปะตีแปะ
แอร์6 โมงป่ะ
ผมตีห้า
ตีห้าป้องกับอาร์มเป็นลูกสมุน
ก็จะมีก็จะมีแต่เขาแยบยน
พ่อป้องกับอาร์มเป็นลูกสมุนมึงหรือเปล่า
แต่ที่มีก็แยบ
ใช่กูว่ามีเหมือนกันว่ะ
ผมทำยังไง
กูจะเอายังไงเนี่ยไอ้เหี้ยไม่กูมั่นใจมากมั่นใจมาก
ถ้ามึงว่าใจกูอ่ะตอนแรกว่าอู๊ดตอนแรกตอนนี้เริ่มเท
ไม่ใช่กู
เลยอ่ะ
จริงจริงไอ้อาร์ม
แล้วคน
จบนะเอาจริงนะจบนะ
จริงสบอน
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวก่อนนะ
กูตีสาม
ไอ้เหี้ยตอนนี้กูไม่มั่นใจละทำไมสองคนนี้มันเถียงกันจังวะ
ไม่ใช่กูไม่ใช่กูมึงอ่ะ
กูต้องวนต้องหาตัวใหญ่ให้เจอแต่มั่นใจแล้วตอนนี้มั่นใจแล้ว
ใครคิดว่าใคร
อู๊ดอาร์ม
เดี๋ยวพวกมึงไม่กลัวเหรอแบบเฉลยมาเฮ้ยไอ้เหี้ยไม่ใช่พี่อู๊ดโง่เลยนะไม่ใช่กู
อู๊ดเลย
กูกำลังโดนใส่ร้ายตอนนี้กูเป็นผู้บริสุทธิ์นะเชื่อกู
ดูมันดิดูมันทำ
เฮ้ยสบอนจริงเฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโคตรซวยเลยอ่ะ
ต้องโหวตแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่กูเฮ้ยฟังก่อนเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยยังเดี๋ยวหมดแล้ว เฮ้ยต่อเวลากูซื้อ100อ่ะต่อเวลากูหน่อย
ไม่ใช่โป๊กเกอร์
เสียงไม่ได้
เฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อน
ไม่ใช่
มันจะเป็นเสียงเดียวไม่ได้
กูเสียงเดียวนะตอนนี้กูคนเดียวเลยนะกูไม่มีสมุดเลยไง
ก็นี่ไงเนี่ย
ฮันเน่
สมุนจะเลือกใครคุณสมุนจะเลือกใคร
ฮันเน่
กูเลือกไอ้อาร์มแต่เสียงดังมาข่มกูไอ้เหี้ย
ใช่ไอ้อาร์ม
เซนแรกตอนตีสามตีสี่อะเรื่องเวลาคาดเคลื่อนแล้วก็มันขยับตรงเนี้ย
ก็คืออู๊ดใช่ไหมอ่ะอู๊ดเชื่อบิ๊กแล้ว
บิ๊กเชื่อบิ๊กอ่ะ
สุดท้ายครับ
เปิดเผยตัวตนค่ะ
เรียบร้อย
นี่
สมุน
จอมโจรก็คือ
ผมครับ
บอกแล้วไอ้เหี้ยของมึงไอ้กันให้เวลามันเกินไป ไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็อีกหน่อยนึงหน่อยนึงหน่อย
บอกแล้ว
เกือบเปลี่ยนใจแล้วเนี่ย
เฮ้ย
แล้วใครเป็นลูกสมุน
ใครเป็นสมุนปะ
ไปบอกเขาไปดิน้อง
โอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งจี้อู๊ดคนเดียวคือปกติแล้วอ่ะมันจะเป๋เว้ยแต่นี่มันไปทางเดียว
ไอ้ป้องมันเกือบพาเขาเขว ที่บอกว่าสงสัยอ้วนกูอ่ะไอ้เหี้ยต้องมากันหมดเลยว่ะไอ้เหี้ยต้องเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
กูไม่รู้ว่าบอสคือใคร
กูรู้ใจหาย
เหี้ยเกมสุดท้ายเดือดว่ะ โอเคมาสรุปคะแนนกัน
เฮ้ยแต่อยากรู้ก่อนว่าลงโทษอะไรจะได้เสียวกันหน่อย
ลงโทษอะไร
บทลงโทษคือต้องนอนให้เพื่อนใช้ท่อแอร์ตีเหมือนโมจิญี่ปุ่นครับ
อุ้ย
ผมประกาศที่โหลไปเลยแล้วกันสองคนที่โหลคืออูดี้และซาบอน
ถ้ามึงเชื่อกูเกมเมื่อที่แล้วนะ
ก็กูเชื่อแล้วไงกูก็เลือกอาร์มไง
ตะวันเลือก
แต่ตะวันคนเดียวที่เลือกถูกใช่มาเราไปลงโทษกันเลยดีกว่า เฮ้ยลงโทษปิดท้ายไปเลยขอปิดคลิปไปก่อนแล้วกันโอเคครับถ้าชอบคลิปแบบนี้กดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยบอร์ดเกมโอนาช็อปนะครับนี่เลย1,490 บาทส่งฟรีทั่วประเทศครับ TikTok Original Content นะฮะ TikTok โอฮาน่า Copy นะครับ
หรือมีอะไรแนะนำว่าบอร์ดเกมไหนมันดี
ใช่
อัปเดตมาเรื่อยพิมพ์มาบอก
พิมพ์มาบอกใน Facebook พี่อาร์มส่วนตัว
ได้เลยไม่อ่านนะ IG อ่าน Facebook ไม่เล่น
เหมือนกัน Facebook เราส่วนใหญ่ไปอ่านข่าวเนาะโอเคครับสำหรับวันนี้พวกเราโอน่าขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
มาขึ้นแท่น
ขอท่อแอร์เฮ้ยแล้วท่านี้เหมือนโดนลุมตูดอะ30 วินาทีเริ่มเลยไป1 2 3อายุเวลาอยู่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 เวลา
เจ็บกี่นาทีนะ30 วิ
โอ้จับเวลาต่อครับ
เฮ้ย ไอ้ตัง
เหม็นเหี้ยวะเหม็นเหี้ยวะ
เหม็นไว้ท่อมันเก่า
อุ่นมาเลยไอ้เหี้ย
ไอ้พวกชุดดำพวกเถื่อนไอ้พวกดิบไอ้พวกขี้เมาพวกโหดไอ้พวกจิตไอ้พวกสัตว์ลายขี้ยาไอ้พวกติดไอ้พวกโอฮาน่าพวกบ้าก็ท่าดิไอ้พวกชุดดำพวกเถื่อนไอ้พวกดิบไอ้พวกขี้เมาพวกโหดไอ้พวกจิตไอ้พวกสัตว์ลายขี้ยาไอ้พวกติดไอ้พวกโอฮาน่าพวกบ้าก็ท่า